มาที่ Viewport Shading นะครับ เพื่อที่จะลงสีนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นสีเนื้อนะครับ ไปที่ Texture นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนสีได้เลย ถ้าไม่มีก็บวกขึ้นมาสร้าง New ขึ้นมานะครับ เลือกสีเนื้อเข้าไปนะครับ สีเนื้อนะครับ ผิวคนก็ด้านหน่อยนะครับ ไม่เงามาก ประมาณนี้นะครับ อะไรที่ก๊อปออกมามันก็จะจำสีเดิมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลบนะครับ ผมนะครับ สีน้ำตาล โอเคนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ทำทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราปรับเสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวเราปรับค่าความมันเงา เงานิดๆนะครับ แล้วก็ส่วนโมเดลชิ้นอื่นถ้าเราจะใช้สีที่เราปรับแล้วเราเลือกได้จากช่องนี้เลยนะครับ ช่อง Material นะครับ ไม่ต้องสร้างใหม่ปรับใหม่นะครับ ถ้าเราใช้ Material เดียวกันเราเลือกได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ สีเสื้อนะครับ สร้างนิวขึ้นมาใหม่นะครับ เราเลือกสี ผมเลือกน้ำเงินนะครับ เข้มๆหน่อย แล้วเราก็มาปรับความเงานะครับ ความด้านนะครับ ผ้านะครับ ไม่เงามากนะครับ แล้วก็สเปคูล่าก็ กลางปึ๊บ กางเกงนะครับ ลบของเก่าออกนะครับ สร้าง new ใหม่นะครับ เลือกสีตามใจชอบเลยนะครับ รองเท้านะครับ ลบออกนะครับ สร้างใหม่นะครับ สีน้ำตาล ถ้าเป็นหนังเงาๆก็ รัดเน็ต ลงก็ได้นะครับ ทำให้ผิวดูเป็นเนื้อขึ้นนะครับ ผมเปิด Subsurface ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสีข้างในออกแดงๆนิดๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเร่งขึ้นมานะครับ ผิวจะเริ่มอมชมพูแล้วนะครับ อันนี้มันที่ลูกตานะครับ ลงสีลูกตา ทำเฉดให้ smooth ก่อนนะครับ คราวนี้ยังไม่มี Material นะครับ อ่า ตาขาวก่อนนะครับ ตาขาว เงานะครับ เงาเลยนะครับ สะท้อนเลย คราวนี้ตาดำนะครับ ผมกด Alternate พร้อมกับ Shift นะครับ เพื่อที่จะเลือกพร้อมกันเลยนะครับ New Material ขึ้นมา กดบวกแล้วกด New นะครับ แล้วก็ตาดำก็ Assign ลงไป เลือกสี ทำตาสีเขียวนะครับ อีกข้างหนึ่งทำเช่นกันนะครับ บวกนะครับ แล้วก็ assign ลงไป แล้วก็เลือก Material สีเขียวที่เราทำไว้นะครับ เป็นเป็นสีดำก็ได้นะครับ สีดำดีกว่า โอเคนะครับ คราวนี้ถ้าอยากได้ตาขาว ถ้าเอาแบบการ์ตูนนะครับ ก็น่าจะต้องสร้างวงกลมขึ้นมาแปะนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ กลับไปที่หน้า Layout นะครับ Shift A สร้างเป็น Cylinder นะครับ เพราะว่าเราจะกำหนดให้ segment น้อยหน่อยนะครับ เพราะเราจะใช้ Subdivision Surface ช่วยนะครับ น่าจะดีกว่านะครับ สิบสองเหลี่ยม น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ สักสิบแล้วกันหรือถ้าเราใช้เป็น Cylinder แล้วเราไม่ต้องใส่ Solidify ก็ได้ครับ มันมีความหนาอยู่แล้วนะครับ เวลาถ้าเราใส่โมเดล Vertex ที่มันน้อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เรา smooth และเรียบเนียนกว่านะครับ อ่า คราวนี้มาทำคิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับใช้เทคนิคนะครับ ใช้แม่เหล็กดูดกับผิวนะครับ เลือกเป็นเฟสนะครับ อ่า สร้าง New Material ก่อนนะครับ เปลี่ยนสี อ่า ผมเลือกสีเดียวกับผมเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เริ่มทำงานยากนะครับ เราอาจจะไฮส่วนที่ไม่ใช้ไปก่อนนะครับ ซ่อนไปก่อน ปิดตาไปก่อนนะครับ Object Property นะครับ ไปที่ Viewport Display นะครับ เลือก In Front นะครับ กด Tab นะครับ เลือก In Front ออกไหม ฟึบ อ๋อ อยู่ในหน้านี้ไม่โชว์นะครับ อ่ะ เราทำการปรับแต่งได้นะครับ อ่า ฟังก์ชันนี้นะครับ ชื่อว่า Polybuild นะครับ ก็เอาไว้สำหรับขึ้นโมเดลไปบนโมเดลที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกด Extrude นะครับ เราแค่เอาเมาส์ไปวางบริเวณที่เราต้องการนะครับ เฟซก็จะเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จัดแต่งได้เลยนะครับใส่ mirror นะครับ อ่า นะครับ สังเกตดูก็คือเฟซจะขึ้นไปตาม ตามเฟซที่เราของใบหน้าเลยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ใส่ Solidify เพิ่มความหนา เพิ่มความหนาใส่ Subdivision Surface นะครับ อ่า เพิ่ม Smooth นะครับ ก็จะได้คิ้วมาประมาณนี้นะครับ เข้าไปทำให้ Shade Smooth ด้วยนะครับ แท็บ A Shade Smooth เข้าไปที่ Shading นะครับ โอเคนะครับ เอาที่ซ่อนออกนะครับ งานที่เราปิดตาไว้นะครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการปั้นโมเดล character นะครับ โดยลงสีพื้นธรรมดานะครับ เรายังไม่ได้ paint อะไรนะครับ